ฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่กาตาร์ทีมในกลุ่ม F ประกอบไปด้วยเบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก และโครเอเชีย ทีมชาติเบลเยียม ทีมฟอร์มแกร่งที่เคยรั้งอันดับ 1 ฟีฟ่าแรงกิ้งมาแล้ว โดยทีมชาติเบลเยียม ซึ่งพร้อมลุยฟุตบอลโลกด้วยขุมกำลังตัวหลักจากชุดอันดับที่ 3 ฟุตบอลโลกเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ทีโบกูตัว ยานแวร์ซองเกน อักเซลวิเซล เอเดนอาซา โรเมลู ลูกากู และเควินเดอบรอยน์ยังคงอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นักเตะเหล่านี้เติบโตจนสุกงอมด้วยฝีมือและประสบการณ์จากระดับสโมสร ฟุตบอลโลก 2022 เป็นการเข้ามาลุยรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ 14 ของทีมชาติเบลเยียม ซึ่งผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขานั้นเกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีที่แล้วที่รัสเซีย โดยทีมปีศาจแดงแห่งยุโรปคว้าอันดับที่ 3 ไปครอง หลังจากทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและพ่ายต่อฝรั่งเศสแชมป์โลกไป 0-1 ก่อนจะเอาชนะทีมชาติอังกฤษได้ 2-0 ในเกมชิงอันดับที่ 3 สำหรับฟุตบอลโลกในครั้งนี้เบลเยียมคว้าตั๋วมาลุยกาตาร์ด้วยการครองแชมป์กลุ่ม B โซนยุโรปผลงาน 8 นัดชนะ 6 เสมอ 2 และไม่แพ้ใคร เบลเยียมชุดนี้นำโดยกุนซือโรเบโต มาร์ติเนสซึ่งคุมทีมมาตั้งแต่ปี 2016 โดยผลงานของกุนซือชาวสเปนวัย 49 ปีรายนี้ในรายการระดับเมเจอร์คือการพาทีมเบลเยียมคว้าอันดับที่ 3 ในฟุตบอลโลก 2018 และเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูโร 2020 นอกจากนี้มาร์ติเนสยังสามารถพาเบลเยียมครองบัลลังก์ทีมเบอร์หนึ่งของโลกในอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งตั้งแต่เดือนกันยายน 2018 ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2021 ส่วนล่าสุดนั้นเบลเยียมรั้งอันดับที่ 2 ของโลกโดยเป็นรองเพียงแค่เบอร์หนึ่งอย่างบราซิลทีมเดียวเท่านั้นขุมกำลังของเบลเยียมชุดนี้นำโดยเควิน เดอบรอยน์ playmaker ระดับท็อปของวงการฟุตบอลเบลเยียมยุคทองชุดนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนแฟนบอลหาคำตอบได้ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ทีมชาติแคนาดาคว้าตั๋วผ่านเข้ามาเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในรอบ 36 ปีในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ถือเป็นการผ่านเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายของทีมชาติแคนาดาเป็นสมัยที่ 2 เท่านั้น หลังจากครั้งแรกต้องย้อนไปไกลถึงปี 1986 หรือเมื่อ 36 ปีที่แล้ว ซึ่งคราวนั้นแคนาดาจอดป้ายแค่รอบแบ่งกลุ่มด้วยผลงานแพ้รวดทั้ง 3 นัดและยิงประตูไข่ไม่ได้เลย ส่วนในฟุตบอลโลกครั้งนี้แคนาดาสร้างเซอร์ไพรส์คว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จในฐานะทีมแชมป์ของโซนคอนคาเคฟปาดหน้าทีมดังอย่างเม็กซิโกและสหรัฐที่จบอันดับที่ 2 และ 3 นั่นเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ได้ว่านักเตะแคนาดาชุดนี้แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายสิบปี ทีมชาติแคนาดาชุดลุยฟุตบอลโลก 2022 นำทัพโดยกุนซือจอห์นเฮิร์ตแมนกุนซือจากอังกฤษวัย 47 ปี โดยก่อนหน้านี้เฮิร์ตแมนมีผลงานคือการพาทีมฟุตบอลหญิงของแคนาดาคว้าแชมป์แพนอเมริกันเกม 2011 และคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2 สมัยในปี 2012 และ 2016 ก่อนที่เฮิร์ตแมนจะถูกดึงเข้ามาคุมทีมฟุตบอลชายของแคนาดาในปี 2018 ขุมกำลังของทีมชาติแคนาดา นักเตะชุดนี้จับตามองไปที่สตาร์หมายเลข1 อัลฟองโซ เดวิส ดาวรุ่งวัย 21 ปีจากไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเล่นในทั้งแบ็คและปีกซ้าย อัลฟองโซ เดวิส เป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งระดับท็อปของวงการลูกหนังโลก โดยมีจุดเด่นอยู่ที่สปีดความเร็วที่จัดจ้านหาใครเทียบได้ โดยเดวิสนั้นสามารถคว้าแชมป์มากมายกับบาเยิร์นมิวนิกและรางวัลส่วนตัว เจ้าตัวก็คว้ารางวัลใหญ่สุดนั่นคือการเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 ของโซนคอนคาเคฟมาครองได้อีกด้วย ทีมชาติโมร็อกโกมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากวาฮิส อาลีออซิสมาเป็นวาลิส เรกลากี ก่อนที่เวิลด์คัพจะเปิดฉากขึ้นเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงกุนซือครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับทีมตัวแทนจากทวีปแอฟริกาทีมนี้หรือไม่ ทีมชาติโมร็อกโกผ่านเข้าสู่เวทีฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว 5 ครั้ง ในปี 1970 1986 1994 1998 และปี 2018 โดยผลงานที่ดีที่สุดของทีม คือการผ่านเข้าสู่รอบ 2 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายในปี 1986 ส่วนครั้งอื่นๆ จอดป้ายเพียงแค่รอบแรกเท่านั้น เส้นทางในการลุยกาตาร์ครั้งนี้ของพวกเขาโมร็อกโกเริ่มจากการคว้าแชมป์กลุ่ม I ในรอบคัดเลือกรอบ 2 โซนแอฟริกา โดยเป็นทีมเดียวที่ชนะ 6 เกมรวดเก็บ 18 คะแนนเต็ม หลังจากนั้นก็ปราบเดียคองโกด้วยสกอร์รวม 5-2 ในรอบคัดเลือกรอบ 3 สามารถคว้าตั๋วมาลุยกาตาร์ได้สำเร็จ การผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฟุตบอลโลก 2022 ของโมร็อกโก ต้องยกเครดิตสำคัญให้กับกุนซืออย่างวาฮิส อาลีออซิส แต่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสหพันธ์ฟุตบอลโมร็อกโกตัดสินใจปลดกุนซือรายนี้ออกจากตำแหน่ง เนื่องจากกุนซือรายนี้มีปัญหากับนักเตะรายสำคัญ นั่นคือฮาคิมซีเยกจนทำให้ซีเยกนั้นประกาศเลิกเล่นทีมชาติ โดยโค้ชที่จะเข้ามารับตำแหน่งแทน และพาทีมลุยฟุตบอลโลก นั่นคือวาลิส เรกรากีกุนซือวัย 46 ปี ซึ่งผลงานชิ้นโบแดง คือการพาสโมสรวิดัดคาซาบเลนกาผงาดคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาล 2021-22 โดยคว้าทั้งแชมป์ลีกโมร็อกโกและแชมป์สโมสรแอฟริกา ซึ่งเทียบได้กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของยุโรป ซึ่งการเข้ามาคุมทีมของเรกรากีครั้งนี้ก็ต้องดูว่าสตาร์หมายเลขหนึ่งอย่างฮาคิมซีเยกจะกลับมารับใช้ชาติหรือไม่ ส่วนสตาร์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคน นั่นคืออัฟราฟ ฮาคิมีแบ็กจอมบุกวัย 23 ปีจากปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งถ้าหากทั้งคู่ได้ประสานงานกันบริเวณริมเส้นฝั่งขวา แน่นอนว่าโมร็อกโกทีมนี้ก็มีทีเด็ดในการเอาชนะคู่ต่อสู้เช่นเดียวกัน ทีมชาติโครเอเชีย ทีมตาหมากรุกโครเอเชีย หลังจากผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ทีมตาหมากรุกโครเอเชีย พวกเขาก็ตกอยู่ในความกดดัน และความคาดหวังของคนทั้งประเทศ ว่าจะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนคราวที่แล้ว อีกทั้งยังไม่มีใครมองว่าพวกเขาจะเป็นทีมม้านอกสายตาอีกต่อไป แม้ว่าผลงานในยูโร 2020 โครเอเชียจะมีผลงานที่ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่ เพราะว่าตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้น แต่พวกเขาก็กลับมาแก้ตัวได้ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเมื่อเก็บชัยชนะได้ถึง 7 จาก 10 นัดคว้าแชมป์กลุ่มมาครองด้วยการเฉือนรัสเซียไป 1 คะแนน นอกจากนี้ในยูฟ่าเนชั่นลีกล่าสุด พวกเขาก็ตีตั๋วเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้เช่นกันกุนซือของทีมชุดนี้คือสลัตโกดาลิตซึ่งหลายๆคนคาดหวังว่าทีมของดาลิตนั้นจะสามารถทำผลงานได้ดีเหมือนในฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว แน่นอนว่าทีมชุดนี้ยังคงพึ่งสตาร์จอมเก๋าอย่างลูก้าโมดริชซึ่งอยู่ในช่วงปลายของอาชีพค้าแข้งในวัย 37 ปี ซึ่งนี่อาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของโมดริชก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีนักเตะตัวเก๋ารายอื่นๆที่พร้อมจะประสานงานกับโมดริชไม่ว่าจะเป็นเดยัน รอบเรนและอีวานเปริซิชคงต้องมารอดูกันว่าโครเอเชียที่เป็นม้ามืดจากคราวที่แล้วจะทำผลงานได้อย่างที่แฟนๆคาดหวังหรือไม่ โปรแกรมฟุตบอลโลก 2022 ในกลุ่ม F เริ่มต้นในวันที่ 23 พฤศจิกายน โมร็อกโก พบกับโครเอเชีย ช่วงเวลา 17 นาฬิกา 24 พฤศจิกายน เบลเยียม พบกับแคนาดา ช่วงเวลา 2 นาฬิกา 27 พฤศจิกายน ช่วงเวลา 2 ทุ่มตรง เบลเยียม พบกับโมร็อกโก จากนั้นช่วงเวลา 5 ทุ่มตรง โครเอเชีย พบกับแคนาดา นัดสุดท้ายของกลุ่มในวันที่ 1 ธันวาคม ลงสนามพร้อมกันทั้ง 2 คู่ โครเอเชียพบกับเบลเยียม และแคนาดาพบกับโมร็อกโก เริ่มคิกออฟช่วงเวลา 4 ทุ่ม